ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ สามสิบเจ็ด อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
ความว่าต่อมาอาดัมได้เรียนรู้ถ้อยคำวิงวอนจากองค์อภิบาลของเขาและพระองค์ก็อภัยโทษแก่เขาแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาคำอธิบายของอายะนี้อายะนี้ให้บทเรียนที่ล้ำค่าแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่าบรรพบุรุษของพวกเขาได้กระทำผิดแต่สำนึกผิดเมื่อได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ที่ห้ามเข้าใกล้ต้นไม้แล้วก็วิงวอนขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์กล่าวกันว่าท่านนบีอาดัมสารภาพผิดและวิงวอนขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮ์ด้วยการอ้างสิทธิ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนี้
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما اقترف آدم عليه السلام الخطيئة قال: يا رب أسألك بحق محمد لما غفرت لي. فقال الله وهو أعلم: يا آدم، وكيف عرفت محمدا ولم أخلقه؟ قال: يا رب، لأنك لما خلقتني بيدك، أي بعنايتك، ونفخت في من روحك، أي من الروح الصادرة خلقا وتكوينا منك يا الله، رفعت رأسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا: لا إله إلا الله محمد رسول الله، فعرفت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك. فقال الله: صدقت يا آدم، إنه لأحب الخلق إلي، إذ سألتني بحقه فقد غفرت لك، ولولا محمد ما خلقتك.
ความว่ารายงานจากท่านอับดุลเราะห์มานบินเซดบินอัสลัมจากพ่อของเขาจากปู่ของเขาจากท่านอุมัรอิบนุขัตตอบกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อครั้งที่อาดัมสารภาพผิดเขากล่าวว่าโอ้องค์อภิบาลของฉันฉันขอวิงวอนต่อท่านด้วยสิทธิ์ของมุฮัมมัดในการที่พระองค์จะให้อภัยโทษแก่ฉันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าเจ้ารู้จักมุฮัมมัดได้อย่างไรในเมื่อข้ายังไม่ได้สร้างเขามาเขาตอบว่าโอ้องค์อภิบาลของฉันแท้จริงขณะที่พระองค์ท่านได้สร้างฉันมาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงเป่าวิญญาณของท่านในตัวฉัน ฉันได้เงยศีรษะของฉันขึ้น แล้วฉันได้เห็นที่ขาของบัลลังก์ถูกเขียนไว้ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ดังนั้นฉันจึงรู้ได้ว่าแท้จริงพระองค์ไม่ได้เขียนชื่อของพระองค์ไว้นอกจากชื่อของผู้เป็นที่รักยิ่งณที่พระองค์ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงได้กล่าวว่าถูกต้องแล้วอาดัมเอ๋ยเขาคือผู้เป็นที่รักยิ่งของข้าและเมื่อเจ้าได้วิงวอนขอต่อข้าด้วยสิทธิ์ของเขาแน่นอนข้าให้อภัยโทษแก่เจ้าและถ้าหากว่าไม่มีมุฮัมมัดข้าก็จะไม่สร้างเจ้าท่านฮาเกมได้บันทึกหะดีษบทนี้แล้วแจ้งว่าสายรายงานของหะดีษบทนี้ดีแต่ท่านอิหม่ามอัซซะฮะบีได้วิจารณ์ต่อท้ายคำของท่านฮาเกมว่าถ้าว่ามันเป็นหะดีษที่อุปโลกเช่นเดียวกับที่อิหม่ามอัลบัยฮะกีกล่าววิจารณ์ท้ายหะดีษว่าหะดีษนี้มีผู้รายงานชื่อว่าอับดุลเราะห์มานบินเซดบินอัสลัมรายงานเพียงลำพังเขาดออีฟและนักวิชาการร่วมสมัยเช่นเชคอัลบานีก็วิจารณ์ว่าหะดีษอุปโลกจึงทำให้เราได้รับความเข้าใจว่าหะดีษบทนี้ถึงแม้จะมีสายรายงานที่ดีแต่ตัวผู้รายงานดออีฟจึงทำให้หะดีษบทนี้อยู่ในสถานะดออีฟด้วยไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานอ้างอิงได้อีกรายงานหนึ่งจากท่านอบีมารวานอันอุสมานีกล่าวว่าพ่อของฉันคือท่านอุสมานบินคอลิดได้เล่าให้ฉันฟังในบันทึกต้นเดิมใช้คำว่าลูกซึ่งเป็นการอ้างที่ผิดจากท่านอับดุลเราะห์มานบินอาบีอัสซินาตจากพ่อของเขากล่าวว่าจากถ้อยคำที่อัลลอฮ์ได้ทรงอภัยโทษให้แก่อาดัมอะลัยฮิสสลามคือถ้อยคำที่เขากล่าวว่าโอ้ข้าแต่อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอวิงวอนต่อท่านด้วยสิทธิ์ของมุฮัมมัดหะดีษบทนี้เป็นหะดีษเมากูฟดออีฟคืออ้างคำรายงานสุดแค่ซอฮาบะห์และอยู่ในสถานะดออีฟเนื่องจากท่านอุสมานบินคอลิดและลูกชายของเขาคืออาบีมารวานนั้นพ่อลูกคู่นี้ดออีฟไม่สามารถอ้างเป็นหลักฐานได้เพราะฉะนั้นหะดีษที่นำมาอ้างว่าท่านนบีอาดัมสารภาพผิดด้วยการตะวัสซุลต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจึงไม่มีหลักฐานที่ถูกต้องเลยความจริงแล้วถ้อยคำที่ท่านนบีอาดัมสารภาพผิดคือถ้อยคำที่ท่านได้เรียนรู้จากพระองค์อัลลอฮ์ไม่ได้เกิดจากการที่ท่านนบีอาดัมคิดเอาเองตามการอ้างของหะดีษที่ได้วิจารณ์ไว้นี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าต่อมาอาดัมได้เรียนรู้ถ้อยคำวิงวอนจากองค์อภิบาลของเขา คือถ้อยคำสารภาพผิด และขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ซึ่งในซูเราะห์อัลอารอฟได้ระบุถึงถ้อยคำวิงวอนของท่านนบีอาดัมและท่านหญิงฮาวะในกรณีนี้ว่า
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ความว่าทั้งสองได้กล่าวว่า องค์อภิบาลของเราเอ๋ยเราได้อาธรรมต่อตัวของพวกเราเอง และหากพระองค์ไม่อภัยและเมตตาแก่พวกเราเราก็จะเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ขาดทุนอย่างแน่นอนซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่ยี่สิบสามต่างจากอิบลิสที่กระทำผิดด้วยฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เช่นกันในการที่พระองค์ทรงใช้ให้แสดงการคารวะต่ออาดัมแต่มันปฏิเสธและอ้างเหตุผลและแสดงความโอหังขณะเดียวกันก็ขอประวิงเวลาต่ออัลลอฮ์เพื่อจะกระทำผิดต่อไป พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
ความว่าอิบลิสได้กล่าวว่าได้โปรดประวิงเวลาให้แก่ข้าจนกว่าวันที่พวกเขาจะถูกให้ฟื้นคืนชีพซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่สิบสี่และอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้กล่าวอีกว่า
لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
ข้าจะนั่งขวางทางตรงของท่านแก่พวกเขาซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่สิบหกบรรดาผู้ที่ชอบสร้างความสงสัยให้เกิดขึ้นในหมู่ผู้ศรัทธามักจะกล่าวว่าอิบลิสฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์และอาดัมก็ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันแต่ทำไมอิบลิสถึงถูกตัดสินว่าเป็นกาเฟรข้างต้นนี้คือคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วมนุษย์ซึ่งเป็นลูกหลานของอาดัมย่อมกระทำความผิดได้เสมอตามวิสัยปุถุชนแต่บรรพบุรุษของพวกเขาได้เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีให้เจริญรอยตามด้วยการสำนึกผิดและขออภัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون.
ความว่ามนุษย์ทุกคนนั้นผิดพลาดแต่คนผิดที่ดีที่สุดคือผู้ที่ขออภัยโทษสุนันอัตติรมิซีหะดีษเลขที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม หากผู้ที่กระทำผิดแล้วไม่ยอมสำนึกผิดและยังดึงดันในความผิดต่อไปเขาคือลูกหลานอาดัมที่มีพฤติกรรมของอิบลิสและหากผู้ใดกระทำความผิดแล้วสำนึกผิดพึงทราบไว้เถิดว่าอัลลอฮ์นั้นแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาซึ่งอายะที่แสดงถึงความเมตตาและให้อภัยต่อบวงบ่าวของพระองค์นั้นนอกจากอายะนี้แล้วก็ยังมีระบุไว้อีกมากมายในคัมภีร์ของพระองค์ตัวอย่างเช่น
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده.
ความว่าพวกเขาไม่เคยรู้หรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงรับการสำนึกผิดจากบ่าวของพระองค์ซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะที่หนึ่งร้อยสี่
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
ความว่าและผู้ใดกระทำความชั่วหรืออธรรมต่อตัวเอง แล้วเขาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ เขาจะพบว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยและผู้ทรงเมตตา ซูเราะห์อันนิซาอายะที่หนึ่งร้อยสิบ
من تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله فإنه يتوب إلى الله متابا.
ความว่าและผู้ใดสำนึกผิดและประกอบความดีแท้จริงเขาได้สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่เจ็ดสิบเอ็ด